พามาดูที่พักที่เมียนมาครับผมอันนี้อยู่ที่เมืองมันดาเลย์นะครับ
มิงกะลาบา
เดี๋ยวพามาดูห้องพักกันโอ
นี่เข้ามาดูข้างในกันเลยนะคะนี่
้ อันนี้
อันนี้เป็นเตียงคู่นะคะ ข้างในห้องพักก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ให้ดูบรรยากาศห้อง อันนี้ชื่อว่า Go Leaf Hotel Mandalay
ใช่ค่ะ แล้ว
ให้ดูบรรยากาศห้องซะก่อน
ข้างในมีแอร์มีทีวี แล้วก็มีตู้เย็นให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่มาทดสอบเตียงนุ่มไหมเฮ้ยเตียงนุ่มอยู่ค่ะทุกคนนี่ ห้องกว้างอยู่นะคะ มาดูมุมนี้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้ก็จะมีทีวี
มีตรงนี้ค่ะ มีกาแฟ มีขนมให้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย
เฮ้ยตรงหัวเตียงมีไฟนี่ด้วยสามารถปรับได้นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
อันนี้เป็นเตียงคู่นะคะ นี่คืนนี้เราหากันสักพักหากันสักพัก
<laughs> ห่างกันไม่ได้เลยนะดาวนะเธอเนี่ยคิดถึงเราเหรอ
พอมาดูข้างในห้องน้ำกันค่ะ
<laughs> เลื่อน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 
อ๋อเลื่อน
เกือบแล้วไงดาว
เกือบกระจกแตกแล้ว
<laughs>
นี่ค่ะ ข้างในห้องน้ำสะอาดมากเลยนะคะ แล้วก็มี shower ให้นะคะ
มีไดร์เป่าผมด้วยตรงนี้
มีไดร์เป่าผมให้ตัว
กระจกบานเบิ่มเลยอุปกรณ์อาบน้ำครบไหมขอดูหน่อยยกมาเลยยกมาเลย
มีแปรงสีฟันแล้วก็มีหมวกอาบน้ำค่ะ นี่ แล้วก็มี conditioner อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
นี่นะครับ
ใส่เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วย
มีตู้เซฟให้ตรงนี้ตัวนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋า
ตรงนี้ก็ ที่วางกระเป๋าแขวนเสื้อผ้าได้นะคะ
นี่ครับให้ดูบรรยากาศห้องอันนี้ชื่อ Go Leaf นะครับราคาประมาณ 1,200 บาทต่อคืนฟรีอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
โรงแรมมีสระว่ายน้ำมี rooftop อยู่ใจกลางเมืองมันดาเลย์เลยนะครับเฮ้ยมีตู้เย็น
ใครเคยมาบันดาเลบ้างคะทุกคน มิงกะลาบา
นี่นะครับอันนี้ฟรีปะเนี่ยเสียเงินแน่เลยเนี่ย
ถึงน่าจะเสียเงิน ใช่ เขาจะมีราคาบอกนะคะ ฟรีก็น่าจะเป็นน้ำ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าฟรีแน่นอนมีตู้เย็นด้วยนะนี่ตู้เย็นตรงนี้เฮ้ยเขามีอันนี้ด้วยอ่ะพวกเครื่องดื่มนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับขอดูแสงสว่างหน่อยอ๋อนี่ไงรับแสงหน่อยรับแสงธรรมชาติ
น้ำเปล่าฟรี เครื่องดื่ม อันนี้จะตกแล้ว อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะคะ
นี่นะครับห้องเป็นแบบนี้เลยนะครับเผื่อใครอยากมานะครับวันนี้เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้นะครับอย่าลืมตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ต้อง
ฟินว่ามิงกะลาบา